สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ ดวงรายวันมาแล้วนะคะสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วัน ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะคะ มาให้ลุ้นกันอีกแล้วนะคะ 16 กรกฎาคมค่ะ คลิปนี้นะคะจะมีเลขนำโชคมาให้ด้วยนะคะ ก็จากหน้าไพ่นะคะ เราไม่ต้องไปหาอะไรที่ซับซ้อนมากนะคะ ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ทางเลือกหนึ่งเราเลือกที่ชอบนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะไพ่ออกมาตัวเลขที่ได้ไม่ชอบเลยก็ผ่านไปได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะไปดูหลายๆที่มาแล้วเข้าเขาแฮะอันนี้ก็อ่ะจัดไปกันเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ 10 ไม้ 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็มี The Chariot นะอุ๊ยไม่มีไพ่ที่บ่งบอกถึงโชคลาภเลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้มีโชคมีลาภในวันนี้นะคะสำหรับบางท่าน อันนี้ขอพูดโชคลาภก่อนเลยนะ หลายๆท่านน่าจะสนใจ <laughs> คือถ้าท่านไหนคิดว่าโอเคละรู้ว่าไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะ เรียกได้ว่ายางตายออกนะเงินถึงจะมา แต่ก็อยากจะลุ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ แม่หมอพอมีคำแนะนำไหม เลขรถนะคะ ยานพาหนะของเรารถของเรานะคะ ทะเบียนรถอาจจะนำโชคให้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะ1057นะคะ1057นะอ่ะลองพิจารณา มาดูการงานกันนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์งานหนักค่ะงานเยอะวันนี้นะคะ รู้สึกว่าแทบจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงาน มันเป็นเรื่องอื่นภาระส่วนตัวนู่นนี่นั่น แล้วคุณเองคุณก็เหมือนกับว่าเอ๊ะบางทีเราทุ่มเทค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะช้านิดหน่อยนะคะ แต่อย่ายอมแพ้นะ คนเกิดวันอาทิตย์สิ่งไหนที่เราพอทำได้ทำให้เต็มที่นะคะ ความสำเร็จมันอาจจะอยู่ไกลแต่ว่ามันมาแน่นอนนะคะ อย่าท้อ การเงินก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ ถึงบอกว่ามันไม่ค่อย <laughs> มีโชคมีลาภเท่าไหร่ มันเหมือนกับเรารู้สึกแบบเซ็งๆเนาะเงินควรจะได้เยอะก็ดูเหมือนจะได้น้อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ต้องแก้ปัญหากันไป ส่วนความรักนะคะ คนโสดก็ วุ่นวายเรื่องอื่นนะคะ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้มีใครอยากจะคุยกับเรา เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องราวเก่าๆ บางคนนะเผลอแบบว่าไปคิดถึงคนเก่าแฟนเก่าซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากหรอก แม่หมอรู้สึกว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการงาน หรือสิ่งที่คุณต้องทำมากกว่านะคะ พยายามจะเข้มแข็งมากกว่านะก้าวต่อไปเนาะ ในส่วนของคนมีแฟนก็ งานนะคะมาเป็นอันดับหนึ่งทำให้เวลาที่คุณใช้ร่วมกันก็จะน้อยไปนิดนึงนะคะไม่ค่อยได้เอาใจใส่กันก็ต้องระมัดระวังนะระวังว่าต่างฝ่ายต่างเหนื่อยนะคะแล้วพอได้คุยกันแล้วโอกาสที่จะมีปากมีเสียงโอกาสที่เราจะอารมณ์ไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมให้อยู่นะคะคำพูดคำจาด้วยเนาะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ ราชาไม้นะคะ10ถ้วยแล้วก็เดอะมูนนะการงานโดดเด่นนะคะทำอะไรก็ดูดีนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นถึงความสามารถเราด้วยนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะค่ะวันนี้เป็นวันที่บ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะของคนเกิดวันจันทร์เลยทีเดียวนะคะปัญหาอะไรมาจัดการได้หมดนะ ในส่วนของการเงินนะคะคล่องตัวดีมากนะคะมันได้10ถ้วยนะแต่ถามว่าอ้าวแม่หมอเงินคล่องตัวดีแล้วโชคลาภมีไหมนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะแต่ก็ เพื่อความสนุกสนานนะคะ <laughs> คือเงินมันคล่องตัวอยู่แล้วนะมีพอใช้พอจ่ายนะคะเพื่อความสนุกสนานก็เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ1018นะคะ1018แล้วก็ อาจจะเป็นด้วยความมีไพ่10ถ้วยเนาะด้วยหน้าไพ่มันเหมือนหน้าบ้านเรายังไงก็ไม่รู้นะคะเลขที่บ้านอาจจะนำโชคได้ด้วยนะคะหรือคนในครอบครัวนะคะมีเด็ดๆมาให้ด้วยนะพิจารณาดูนะคะแต่ว่าการเงินก็ดีนะคะถึงจะไม่ได้เด่นเลือกแบบว่าโชคลาภนะแต่ก็มีใช้จ่ายนะคะในส่วนของความรักค่ะคนโสดก็ พอได้เดอะมูนก็ต้องวุ่นวายใจเนาะคนโสดมันเหมือนกับว่าเราเองเรามีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องกังวลนะคะอาจจะทำให้แบบว่า ไม่ได้มีความสุขมากเท่าไหร่ไม่รู้กังวลเรื่องไหนบ้างนะคะแต่ว่า มันไม่ก้าวหน้าในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนมีแฟนก็รู้สึกเหมือนไม่สบายใจเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่า เวลาที่มีร่วมกันน้อยหรือเรารู้สึกเริ่มไม่มั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าบางทีก็ อาจจะเป็นในลักษณะที่ ใครบางคนนะทำงานเยอะหรือให้เวลากับครอบครัวเยอะไปไหมแต่ให้เวลากับแฟนน้อยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะก็ใจร่มๆนะคะไม่ต้องคิดมากมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะอาจจะเป็นแค่วันนี้วันเดียวมันเป็นวันที่เราอ่อนไหวอ่อนแอแล้วก็อารมณ์ไม่นิ่งแค่นั้นเองนะคะไม่มีอะไรมากเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ราชินีดาบ10เหรียญนะคะ Temperance ค่ะ ในเรื่องของการงานก็ต้องจัดการเยอะหน่อยนะคะคนเกิดวันอังคารวันนี้ต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมีการเคลียร์มีการสะสางปัญหาให้มันเสร็จนะคะเหนื่อยพอสมควรแต่ก็จัดการได้นะคะในส่วนของการเงินดีค่ะเงินคล่องตัวมากนะคะจริงๆแล้ว10เหรียญนะถ้าพูดถึงโชคลาภนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็โอเคอยู่นะคะเรียกได้ว่าดีในระดับหนึ่งทีเดียวถึงจะไม่ใช่แบบว่า โดดเด่นในเรื่องโชคลาภเกรด A นะคะแต่ว่าก็อยู่ในส่วนที่แบบว่าเราก็พอมีกำลังใจนะน่าลุ้นเหมือนกันนะคะแต่อย่าเยอะมากนะมันมีไพ่ดาบขึ้นมาประกบนะคะอย่าลุยเยอะมาก เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารค่ะนะคะ1014ค่ะ10หลายวันแล้วนะคะรู้สึกว่าอาทิตย์ก็มี10จันทร์10อังคารมี10นะคะ10น่าจะมาแรงสำหรับ channel นี้ <laughs> พิจารณาดูนะคะแล้วแต่ที่เราชอบนะคนเกิดวันอังคารแต่ว่าการเงินวันนี้คุณดีมากนะคะ อาจจะได้มาเป็นก้อนซะด้วยซ้ำ นะก็พอประมาณนะไม่ใช่ว่าอุ้ยแม่หมอบอกเป็นก้อนนะจัดใหญ่เลยนะคะมันอยู่ที่พื้นดวงด้วยนะคะเอาแค่พอประมาณนะคะ ทีนี้นะสำหรับเรื่องของความรักคนโสดค่ะนะก็มีแต่เพื่อนทั้งนั้นนะคะคนโสดมีแต่เพื่อนเรายังไม่ได้อยากจะมีใครนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้ชีวิตกับงานกับเพื่อนแล้วก็ กับหวยนะคะลุ้นกันไปในส่วนของคนมีแฟนนะคะก็ต้องประคับประคองกันอยู่นะคะความสัมพันธ์ยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ว่าก็ต่างฝ่ายต่างจริงจังนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าการที่จะให้ความสัมพันธ์มันลงตัวมากกว่านี้นะคะต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันอีกนะคะขณะเดียวกันพูดคุยกันต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะคะบางเรื่องเอาจริงเอาจังได้บางเรื่องเราก็ต้องแบบว่าเราจะใช้คำพูดที่มันแบบทิ่มแทงใจกันมากก็ไม่ได้นะคะเอาเป็นว่าประคับประคองนะพูดคุยกับแฟนก็เน้นที่ความแบบว่า ราบรื่นประนีประนอมก็แล้วกันนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธค่ะ6ดาบนะคะ7ดาบแล้วก็ Wheel of Fortune แม่ Wheel of Fortune ไม่ได้ขึ้นตำแหน่งการเงินนะคะเสียดายจังเลยนะขึ้นในตำแหน่งของความรักความสัมพันธ์นะเอาเป็นว่า ในส่วนของการงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะเป็นวันของการประคับประคองนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธอาจจะไม่ได้แบบว่า โดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จนะมันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างจัดการได้บ้างจัดการไม่ได้บ้างนะคะก็อันไหนจัดการได้ก็เคลียร์ไปเลยนะคะอันไหนที่มันรู้สึกว่าเอ๊ยยังติดติดขัดขัดยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรก็ปล่อยมันไปนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะคะในส่วนของการเงินก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างเนาะยังมีเรื่องต้องจัดการมีเรื่องต้องเคลียร์ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเยอะนะคะแต่วันนี้คุณใจไม่ค่อยนิ่งหรอกนะมันมี7ดาบขึ้นมารู้สึกว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยคนเกิดวันพุธวันนี้เราจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษอาจจะได้เลขเด็ดมาเยอะนะคะสองจิตสองใจนี่ฉันจะใส่ตัวไหนบ้างนะคะ <laughs> ก็มันน้อยๆนะไม่ต้องเยอะนะคะมันไม่ได้โดดเด่นมากหรือบางทีอาจจะไม่ใช่แค่ channel นี้นะตัวเลขจากแม่หมอนะคะก็ จากช่องอื่นๆหรือที่อื่นๆก็ตามแต่นะคะพอประมาณก็แล้วกันเนาะอย่าหมกมุ่นมากนะเอาเป็นว่านะเลขนำโชคนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธ6 7 1 0นะคะโอ้10อีกแล้วนะมาแรงจริงๆสำหรับช่องแม่หมอ6 7 1 0นะคะทีนี้มาดูความรักกันนะความรักคนโสดก็ต้องบอกพอเป็น Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะโอกาสใหม่ๆนะคนใหม่ๆนะชีวิตเรามันเหมือนกับว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนอีกวันหนึ่งซึ่งอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะเราอาจจะรับพิจารณาหรือยังไงก็ตามแต่นะคะก็เปิดใจให้กว้างเข้าไว้นะคะใครคุยเราก็คุยแหละแต่ว่าอย่าไปรีบร้อนที่จะแบบว่าอุ๊ยคนนี้เรารู้สึกว่าเราโอเคจังเลยหน้าตาดีนะคุยดีโน่นนี่นั่นอย่าเพิ่งรีบร้อนไว้วางใจนะคะมันมี7ดาบมาด้วยนะกลัวว่ามันจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีเข้ามาคุยนะคะวันนี้ดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆในส่วนของคนมีแฟนนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนนะชีวิต ความรักความสัมพันธ์เรากำลังจะเปลี่ยนไปอีก step หนึ่งแล้วนะคะก็ พิจารณาให้มั่นอกมั่นใจนะคะปัญหาบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องรีบร้อนที่จะต้องไปเคลียร์นะคะปล่อยไปเรื่อยๆก็ได้ในขณะเดียวกันเราก็ เตรียมพร้อมเอาไว้ว่าโอเคละนะถ้าเราอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อเราต้องทำอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สิ่งไหนที่มันไม่ดีนะคะปรับได้เราก็ปรับนะคะลองพิจารณาความสัมพันธ์ให้แบบว่า ให้มั่นใจว่าเราต้องการแบบนี้จริงๆและถ้าจะพัฒนาต่อไปนะคะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเราทำเหมือนเดิมมันจะไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีในลักษณะที่ว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมมันก็จะไม่ไปไหนมาไหนนะคะแต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะในเงื่อนไขของความสัมพันธ์มันก็จะไปได้ดีขึ้นนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีจ้า อัศวินเหรียญค่ะ จะ <coughs> Justice ค่ะ <coughs> 8ถ้วยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีการงานดีนะคะราบรื่นนะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีจังเลยนะคะอาจจะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูล่าช้าดูนิ่งๆเรียบๆไปบ้างนะคะแต่ว่าคุณเองคุณโอเคเลยนะคุณใช้ความอดทนแล้วก็ ใช้สติปัญญาในการจัดการการงานได้เต็มที่นะคะทุกอย่างราบรื่นดีมากนะการเงินก็ประคับประคองได้นะคะอาจจะเป็นวันที่ต้องเข้มงวดกับตัวเองนิดนึงนะคะวางแผนว่าจะใช้เท่าไหร่เก็บเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ยก็พยายามทำตามแผนการเข้าไว้นะคะทำให้มันลงตัวมากที่สุดนะคะไม่ติดลบนะ ในขณะเดียวกันนะคะโชคลาภมันก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะโชคลาภมันไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ ถ้าเราคิดว่าอ่ะขอลุ้นสนุกสนุกนะคะ ตัวเลขนะคะตัวเลข1 1 8นะคะ118อ่ะลองพิจารณาเผื่อจะตรงกับตัวที่เราเล็งๆไว้นะคะถ้าตรงกับตัวที่เล็งไว้นี่ก็อาจใจชื้นหน่อยนะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะดวงมันไม่ได้เด่นในเรื่องโชคลาภอะค่ะนะแต่ก็สนุกสนุก ความรักนะคะ คนโสดวันนี้ไม่สบายใจ รู้สึกเหมือนกับว่า บางคนนะเพิ่งจะเดินออกจากความสัมพันธ์เก่ามานะคะ รู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะมีคิดถึงบ้าง ไม่สบายใจ รู้สึกแบบยังมีความเศร้าหลงเหลืออยู่ เป็นช่วงพยายามจะก้าวต่อไป พยายามที่ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดประมาณนั้น แต่ก็ต้องปล่อยวางให้ได้นะคะ ต้องปล่อยวางให้ได้ คือถ้าเราเดินออกมาแล้วเราก็ต้องทิ้งแล้วล่ะนะคะ ในส่วนของคนมีแฟนนะคะ ต้องอดทนเยอะหน่อยความสัมพันธ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะ วันนี้แฟนอาจจะไม่ได้ทำตามใจเรา หรือเรารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างในความสัมพันธ์มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ก็ต้องอดทนกันต่อไป <laughs> บางท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ หรือจะเลิกดี บางท่านอาจจะเป็นวันที่แบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทนแล้วประมาณเนี้ย อย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจนะคะ ให้ใช้เหตุผล คือบางทีถ้าใช้อารมณ์อ่ะ มันจะเหมือนกับว่าพอเราทุกข์ใจหนักๆ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะทนแล้ว เราก็จะบอกว่า โอเค เลิกเลิกเลิก ฉันพอแล้ว ฉันพอแล้ว แต่พอวันสองวันผ่านไป อ้าว คิดดูดีๆ พอใช้เหตุใช้ผล ทำไมฉันถึงใจร้อนแบบนั้น ถ้าเราจะกลับไปจุดนั้นอีกที มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว คนบางคนถ้าเขาโดนบอกเลิกนะคะ เขาก็คือตัดเลยนะ ตัดทั้งๆที่ยังรัก เพราะฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์นะ ใช้เหตุใช้ผลดีกว่านะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ 4ดาบค่ะ ทำงานนิ่งๆหน่อยนะคะ 4ไม้แล้วก็ราชาเหรียญนะคะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานก็นิ่งๆนะ ก็อาจจะเป็นวันที่เราไม่ค่อยได้ขยันเท่าไหร่นะ อาจจะด้วยสุขภาพร่างกาย เราอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย รู้สึกว่าอยากจะลานะ เผลอๆคนเกิดวันศุกร์หลายๆท่าน ลาค่ะวันนี้นะคะ ลาเพราะอะไร ลาเพราะเหนื่อย หรือลาเพราะว่าอยากจะลุ้นนะคะ <laughs> เป็นไปได้นะ ใจไม่มีสมาธิใช่ไหม เอาเป็นว่าเราก็ ทำเท่าที่ทำได้นะคะ คือบางคนอาจจะทำงานประจำนะ อาจจะลาหรือยังไงก็ตามแต่เหนื่อย แต่ถ้าลาไม่ได้ ไม่มีวันลา เราก็ต้องอดทนประคับประคองไปให้ดีนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เหมาะสำหรับการที่ประคองตัวไปก่อนนะคะในส่วนของการเงินนะคะ มีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นด้วยความเป็นสีไม้นะคะ ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคของลาภนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าโอเค มันก็ต้องลุ้นทุกงวดแหละ คนเรามันต้องมีความหวังใช่ไหม ก็เอาสนุกสนุกนะคะ เลขนำโชคนะคะ 4 4 เลขเบิ้ล 4 4 นะคะ 4 ดาบ 4 ไม้จัดไปเลยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะได้โชคจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะ พ่อแม่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ พี่น้องเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะคะ ครอบครัวใหญ่อะเนาะ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะได้เลขดีๆจากท่านเนาะ ทีนี้นะคะในส่วนของความรักนะคะคนโสดต้องบอกว่ามันไม่โดดเด่นเรื่องความรักเลยเราทำงานเยอะนะคะแล้วเราก็มุ่งมั่นไปเรื่องอื่นมากกว่านะคะเราอาจจะคิดว่าฉันก็ทำมาหากินนะมองไปถึงความร่ำรวยความมั่นคงของตัวเองมากกว่านะคะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ค่ะวันนี้ ในส่วนของความรักของคนมีแฟนนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะมันเรียบๆเรื่อยๆนิ่งๆไม่หวานไม่โรแมนติก <laughs> ก็เหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองกันทั้งสองคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราคิดว่าโอเคละสงสัยจะทำงานเยอะไปหลงลืมแฟนไปหน่อยก็ทักหากันบ้างนัดเจอกันบ้างก็ได้นะคะหรือจะ หาของขวัญเซอร์ไพรส์กันหน่อยอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่าหลงลืมกันนะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ6ถ้วย แล้วก็แฮงแมนค่ะ ในส่วนของการงานนะคะก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะคะได้แต่ว่าพิจารณาดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ดูเหตุการณ์ไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องใช้ความอดทนนะคะไพ่ธาตุดินก็จะช้าๆหน่อยนะคะไม่ได้ดั่งใจต้องอดทนจริงๆนะคะแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่เป็นลบหรือเป็นบวกมันเป็นบวกอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนมันจะเริ่มต้นเองอะค่ะมันเหมือนกับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกไกลไกลนะคะก็ต้องอดทนกันต่อไปสิ่งไหนที่ทำได้ก็ทำกันต่อไปนะคะอย่าหยุดนิ่งนะ ในส่วนของการเงินนะคะก็ ไม่ได้โดดเด่นเรื่องเลขนำเรื่องของโชคลาภแหละนะคะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องมีเลขนำโชคให้คุณนะคะคนเกิดวันเสาร์นะเลข6ค่ะเลข1เลข2นะคะ6 1 2ด้วยความมีแฮงแมนด้วยแม่หมอแถมเลข7ให้อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะจะได้เป็น4ตัวนะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะแล้วก็เด็กนะคะให้โชคนะเด็กอาจจะเป็นลูกหลานบริวารก็ได้นะคะเลขอะไรเกี่ยวกับเด็กๆอ่ะนะที่เราชอบนะคะหรือบางทีก็ให้ลูกให้หลาน บอกมาสักหน่อยนะคะให้มานะนำโชคเผื่อมันจะแบบว่าพ้องกันกับ6 1 2แล้วก็7ของแม่หมอนะ ทีนี้นะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ค่ะ คนโสดนะก็ วุ่นวายใจอยู่กับคนเก่าอ่ะ <laughs> วันนี้เหมือนเป็นวันที่ติดขัดนะคะจะก้าวต่อไปก็ก้าวไม่ได้หรอกนะคะมีคนอยากจะคุยไม่เอาไม่เอาวันนี้ฉันคิดถึงแฟนเก่าฉันนะคะค่อนข้างวุ่นวายใจคิดถึงขึ้นมายังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ก็นิ่งๆนะคะแต่มันก็เป็นแค่ชั่วครู่ชั่วยามแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีนะคะมันเป็นวันๆนะในส่วนของคนมีแฟนนะคะก็ จริงๆก็รักกันดีอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างของคุณสองคนที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนมาไหนสักทีนะคะอาจจะมีความรีรอมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นช่วงที่ต้องคิดต้องกำลังพิจารณาอยู่หรือเปล่าว่ามันจะไหวไหมจะรอดไหมนะคะปัญหาที่เหมือนกับว่าไม่รู้จะแก้ยังไงก็ต้องอดทนต่อนะคะคุณไม่ต้องคิดถึงเรื่องของการที่จะเลิกกับแฟนนะคะยังเลิกไม่ได้หรอกนะเลิกไปคุณก็คิดถึงเขาอยู่ดีนะคะก็คือยังรักอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนต่อไปก่อนนะคะพยายามค่อยๆคิดค่อยๆหาทางออกนะคะว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีนะคะมันอาจจะช้าหน่อยนะคะเราก็ประคองไปก่อนก็แล้วกันนะคะคนเกิดวันเสาร์ โอเคครบแล้วนะคะคนเกิดทั้ง7วันนะคะดวงประจำวันพฤหัสบดี16กรกฎาคม2563นะคะให้กำลังใจทุกคนเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ